เอช หนึ่งศูนย์ เป็น Care Bear หน้าเหมือนบุ๋มตาของขวาง ใส่ชุดสีเหลืองครับ
ตัวนี้ก็ราคาเท่ากัน หนึ่งพันสี่สิบเก้า บาท
เอช สิบหมดแล้วค่ะ
หนึ่งพันสี่สิบเก้า บาท
หนึ่งพันสี่สิบเก้า บาทเป็น Rabbit ครับ รหัสคือ เอช ศูนย์เจ็ด เอช ศูนย์เจ็ด แค่แบบนี้ไม่เยอะนะ ใครอยากได้ F เลยนะครับ มีไม่เยอะ
น่ารักมากทุกตัว ต่อไปค่ะเอ็นดูใช่ไหมเพราะพี่พี่พีเหมือนรถทุกปุ่มจริงหนูเหมือนเฟอร์รารี่ที่เหยียบแล้วเหยียบได้เหยียบอีกไม่มีเท่าไหร่เหยียบให้สุดแต่พี่พีคือแบบอันนี้นะครับก็เริ่มก็คือถ้าของเยอะเป็นร้อยๆรายการเนี้ยคือขายไม่ทัน ยังไงก็ขายไม่ทันแล้วไม่ให้ดูรายละเอียดด้วยซ้ำเลยหรอปะ อะไร
ไม่ดีเลย
มันเป็นอะไรมันคอยจับอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันจะรำคาญไหมเราจับเนี่ยมันจับสิพี่พีปล่อยมือหนูนี่ไงเอออุ้ยพี่พีมันแหละเนี่ยพี่พีบีบหนูแรงเกินอะ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวนี้นะอ๋อ ไม่ไม่จริงเลยไม่ได้แตะเลยแค่แตะตัวแค่นี้มันไม่มีเบี้ยไม่ดี
สีม่วงตาสวย
พีทมันจะไปละพีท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 จับหน้าเขาจับหน่อยพีทอุ้ยน่ารักจังขอจับบ้างพี่ขอจับบ้าง
ไม่ได้จับหมูอย่างเงี้ยไม่จับหมูอย่างเงี้ยไม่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 
พี่จับมันแล้วนั่นแหละพี่จับพีทพี
เขามีสายห้อยให้ด้วยนะอันนี้
ท พีท
มีสายห้อยนะคุณ
น้องไม่ พี่นอนจับอ้อนไปอ้อนมาทำไมกระชาก
แล้วบุ๋มหาเรื่องอ่ะบุ๋มอ่ะ
เอช สามสิบหมดเอชสามสิบหมดแล้วค่ะ
เขามีสายห้อยนะตรงนี้คุณบุ๋ม
มันน่ารัก
มีสายห้อยขึ้นมาแบบห้อยหิ้วน่ะ
หรอ
นี่ไงที่ปัดเนี่ย
ต่อไปค่ะแม่กระเป๋าค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทน่ารักมาก น้องไม่มาดูเลยอ่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทหนูจะเอาอันนึงอ่ะพี่นนท์
ถ้ามันใส่ผมมันจะได้
เอาอันนึงพี่นนท์พี่นนท์เอาอันนึง จะเอาอันนึง บี ห้าแปดเจ็ด หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทน่ารักมาก บี ห้าแปดเจ็ด น่ารักมากๆนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทมีเก้าใบเองแม่
อันนี้ไม่หมดเลย
ผ้าอย่างดี อย่าง อย่างดีงานปักแล้วเป็นขนด้วย
นี่มันเป็นขน
หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาท
น่ารักมากอันเนี้ยแล้วมันเป็นแบบ texture แบบ
คือไม่ได้พูดอะไรนะตอนที่เขาจับหนูว่ามันมันมันเจ็บจริงๆดูนี่ไง มันแดงขึ้นมาแล้วนี่ไงอ่ะนี่ไงหนูไม่ได้โกหกแหวนมันขูดหนู
หา ไม่เป็นไรนะเขาผิดไปแล้วค่ะอ่ะขอ
สมควรแล้วที่หนูก็ชากคอเสื้อเขา
อ้อนหน่อยอ้อนหน่อย
หนูก็ชากคอเสื้อเขาหนูเจ็บจริงๆเพราะว่าแหวนมันขูดหนูนี่ไงแดงนี่
บุ๋มเป็นนักเลง
ทุกคน มันแดงจริงๆดู ที่หนูว่ามันเจ็บเขาบอกว่าเขาไม่ได้บีบอะไรเลยแต่มันเจ็บจริงๆมันแสบแล้วเนี่ย
ไม่เขาเขายอมแพ้หนูอยู่แล้วอะไรก็ตาม
เหลือสามใบสุดท้าย บี ห้าแปดเจ็ด นะคะ B
ยอมแพ้ไง ยอมแพ้ทำได้ยอมแพ้
นี่เราชนไหลเราหาเรื่องปะเนี่ย คือ อย่างนี้กลางคืนนี่ต่อยกันแล้วนะครับ ใครเอาพิมพ์นะคะ บี ห้าแปดเจ็ด นะคะถุงมินเนี่ยนเหลือสามใบสุดท้ายน่ารักมากน้องเอาไปเนี่ยพี่พีท
ใส่ไอโฟน ใส่โน้ตบุ๊กได้เยอะ
ให้ให้ปลาเหรอ
เออปลาแล้วก็
น่าจะ
เอาใบ
ใส่
ชอบนะ
ใบใบหนึ่งก็ได้เอาไว้สะสม
โน้ตบุ๊กน่ารัก
พี่นนท์เอาออกอีกใบนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหลือสองใบสุดท้ายแล้ว
เหลือใบเดียว
บี ห้าแปดเจ็ด นะคะใครเอาพิมพ์ได้เลยค่ะ ไปต่อจ้า
อันนี้น่ารัก
ไปต่ออุ๊ยคอนี้ฉันจะบอกให้แกมันสวยมาก ตาตึงมากเข้าตู้แล้วสวยสุดๆเข้าตู้แล้วสวยแบบสวยลืมสวยมากคุณนะ
บีห้าร้อยแปดสิบเจ็ดหมดแล้วค่ะ
คือหนูมีซ้ำแล้วหนูแกะไม่ได้แล้วว่าทำยังไงอะน่ารักมากคอแฝดเนี่ยคอคู่แฝดคือสวยมาก
ก็น่าจะเห็นในคลิปบ้างแล้วก็สวยงาม
คือไม่มีไม่ได้เนอะพอวางใส่ตู้แล้วสวยนะพี่จุ๋มเนอะ
อืม
เป็นอีกคอหนึ่งที่ขึ้นตู้แล้วสวย
ใช่
คิวไปอยู่
อุ้ยจุ่มเท่าไหร่ดีอะ
นั่นสิ
พี่นนท์เท่าไหร่ดี
เก้าศูนย์
โอ้โห
อืม
ห้าเก้า
ได้
ห้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ได้เท่านี้ค่ะห้าร้อยเก้าสิบบาทต่อจุ่มรหัสคือ อี สิบสาม นะคะ อี สิบสาม น่ารักมากงานดีมาก อี สิบสาม นะหนูไม่สามารถจุ่มได้แล้วหนูมีเกือบทุกตัวแล้วอะหนูขาดใครอะเชอรี่ก็มีแล้ว หนูไม่ขาดใครเลย
ขาด secret
หนูขาด secret อะมีใครได้ secret เอามาแลกกับหนูไหม
ใครเขาจะเล่นซีเกต
เชียร์มีเชียร์มีรอเชียร์ใครเบบี้เชียร์มีแป๊บหนึ่งเพราะใช่คนนี้น่ารักมาก รหัสคือ อี สิบสาม ค่ะ อี สิบสาม ใครเอาพิมพ์ได้เลยใครเอายกบล็อกนะคะให้พิมพ์เท่ากับเก้าได้เลยค่ะ อี สิบสาม นะคะ นะ อี สิบสาม ค่ะระวังมิจฉาชีพนะคะต้องโอนเงินเข้าบัญชีบริษัทนางร้ายเท่านั้นนะคะ อี สิบสาม นะคะคอนี้นะซิก้าคู่แฝดน่ารักมากสวยมาก
จำนวนไม่เยอะเหมือนกันเนาะ
อี สิบสาม ค่ะ เอาใครต่อไม่
จำนวนไม่เยอะนะอันนี้
จริง เอาพวกนี้ไหมผ้าห่มเหรอ
อืม
หมอนเปิด
นี่จะบอกว่า
พี่พีไม่ขายพวกนี้เลยอะไรของพี่พีเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรนะคะ
พี่อู้พี่
พี่ทำอะไรของพี่พีเนี่ย
ไม่วัดเพื่อ
โอ้ยเดี๋ยวค่อยขายวันอื่นนี้มันเยอะมากเลย
อ๋อได้ได้ได้งั้นขายชุดนี้ชุดหนึ่ง
คือขายพวกนี้ก่อน ของหมดนี่หนูขายนั่งทำราคาด้วยคนเดียวตายพอดี
มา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 ค่ะอย่าเพิ่งบ่นนะคะมา ราราคาเท่าไหร่คะ
เขาทำอันนี้แล้วก็จะไปทำอันอื่นมันถึงเวลาขายแล้วอะนะมันต้องรอรอบอื่นไหมอะ
อะไร
นี่เราทำแดงนะ
อุ้ยเขาผิดไปแล้ว
รักษาพยาบาลเดี๋ยวนี้เลย
ฟ้องไปฟ้องคุณครูเร็ว
โอ้ยอันนี้น่ารัก
ไปฟ้องคุณครูจุ๋ม
พี่จุ๋ม
ถูกถูกเพื่อนรังแก
ตัดหนึ่งไหมตัดหนึ่ง
มันไม่ได้เยอะเลย
มันแดงจริงพี่จุ๋มอ๋อนี่ไงนี่ไงหยิกแม่งเลย
พี่จุ๋มบอกว่า คุณครูบอกว่ามันไม่ได้เยอะเลย
พอครูบอกไม่เยอะหนูทำอะไรรู้ป่ะหยิกครู เอาเท่าไหร่ดีอยากได้ราคาเท่าไหร่หนุ่มฮะ
เอา
มีสิบเอ็ดตัวเอาบ้างหักออกเลย
อุ้ย
มีสิบเอ็ดตัวเท่านั้น
พี่นนท์หักแล้วเรียบร้อย
ราคาดีมาก
เอาดีสุดๆเลยนะ
คือหักก่อนแล้วค่อยบอกพี่บุ๋มแบบเมื่อกี้
ดีดีสุดพอไหม
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาท
บนหัวเขาเป็นอะไรคุณลูกพีป่ะคุณบุ๋ม
หนึ่ง หนึ่งพัน
เออ
ยูนิคอร์น
บนหัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
เอาเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
อะไร
ราคานะโทษโทษโทษ
ใช่
ถูกแล้วไง
ไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูก
อะไรไม่ถูก
สอง
พี่นนท์ทำรหัสผิด
ครับเพราะปู่ทำรัก
ใช่มันไม่ได้มาทุนนี้
หนึ่งห้าห้า
ใช่มันมาคนละทุนผิด เอาใหม่
ไม่ใช่
เอาเอาใหม่
สี่เก้าสี่เก้า
นี่เห็นไหมหนูว่าหนูก็จำผิด เท่าไหร่
เขาแก้ให้นะ
เอาไปเท่าไหร่
รอหนูแก้
แก้ละ ลองลองดูราคา
ตกใจเลย
ใจเย็นใจเย็น
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาทได้ไหมหูกล่องใหญ่มันแพ็คยาก
ได้
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาทจ้ะเมื่อกี้เขาบอกราคาผิดเขาทำราคาแค่หลักพันต้นมันเป็นบ้าไปแล้วตลกมันไม่ใช่มันไม่ได้ของคุณนะ
ทุนผิดครับ
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาทค่ะ B หกร้อยค่ะ B Bird หกร้อย
แคปชั่นมา
B Bird หกร้อยค่ะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาท
แต่รูปเดียว
อุ้ยบีหกร้อยพิมพ์เต็มเลย
มีหกร้อยหมดแล้วค่ะ
เออหรือหนูฟ้องพ่อดีวะ
ฮะ
พี่พีทำร้ายร่างกายวันนี้
บอกพ่อเลยโดนแน่
นี่คือเพิ่งแต่งงานนี่ทำร้ายร่างกายกันขนาดนี้มันมันได้ไหมเนี่ย
เออ ทำไมไม่ทะนุถนอมใช่ไหม
ทำไมไม่ทนุถนอมเลยอะ คือได้เขามาแล้วก็ไม่ทนุถนอมแล้วมันเป็นว่ามันแปลว่าอะไรอะ ลำบากใจ
เมื่อกี้บุ๋มกระชากคอเสื้อพีพี่จะฟ้องพ่อบุ๋มพี่จะฟ้องพ่อบุ๋มบอกว่าบุ๋มอ่ะดูดีเดินมาหาเรื่องกระชากคอเสื้อพี
ไหนหลักฐาน
ทุกคนหลักฐานอยู่ในนี้
มีในคลิป แคปไว้แล้ว
พี่นนท์คะพี่นนท์ยังไม่ดึงรหัสให้น้องแก้มหรือเปล่าคะดึงแล้วค่ะขอโทษค่ะ
ดึงแล้วฮะ
คุณน้าเท่าไหร่ดีพี่นนท์ สองสอง
ลำบากใจมากเลย
เออจริง
ห้าร้อยห้าสิบป่ะ
ห้าร้อยห้าสิบใช่
ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะสำหรับน่ารักมาก
เอ๊ะ
นี่จ้า Baby Molly อี สองสอง ค่ะ อี สองสอง Baby Molly ใครเอาพิมพ์ได้เลยตัวเมื่อกี้หมดแล้วนะ Baby Molly หนูมีเป็นพันเลย Baby Molly นะคะจุ่มละห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะรหัสคือวิกล่องนี้ยับมากเลยซี
E
ซีเข็ดปะนะ
E สองสองครับ E สองสอง
ทำไมมันดูละเอียดจังล่ะอันเนี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ว่าไงคะเจ๊
อี สองสอง ค่ะ อี สองสอง Baby Molly ใครเอาพิมพ์ได้เลยค่ะ
ดีมาก
Baby Molly นะคะ อี สองสอง นะ
แม่ตัวนักบินอ่ะจุ่มนะ
แล้วถ้าไม่ได้อ่ะพี่นนท์
โอ้โหตะข่าย ต้องแน่นแน่นต้องแน่นแน่น
ไม่ถ้าพี่นนท์ไม่ได้พี่นนท์ก็ไปเปิดบ้านนั้นอะเปิดตู้เอา
อันนี้แน่น
แน่นมันจะมีมงกุฎกับ นักบิน
อันนี้ไหม
อันนั้นเหมือนมีของอ่ะ
นักบินน่าจะแน่นหนักกว่าปะ
อันเนี้ย
เหรอ ไอ้มันเด็ก
เชื่อหนูปะล่ะ
มีกรงนกด้วยนะอย่าลืมนะคะ
พี่นนท์ไม่ได้พี่นนท์ก็ไปเปิดตู้บ้านนั้นแล้วที่
พูดถูก
E สองสองจ้า ใครเอาพิมพ์ได้เลยค่ะ E สองสอง Baby Molly นะคะ Baby Molly นะห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ E สองสองค่ะ พี่นนท์เอาปะเนี่ย
เอาเอา
เอาจริงปะเนี่ยแกะเลยปะพี่นนท์ลองเขย่าดูก่อน
เอาให้ได้
แต่หนูว่าใช่
นักบินนะ
ใช่
ใช่อะไรไม่รู้
ใช่เอ้ยเอ้ยหนักหนัก
อืม
ได้ได้ได้
ใช่ปะแกะเลยปะ
ได้ได้ เอาเลย
E สองสองนะคะ
ขอให้ได้ขอให้โดน
ขอให้ได้นะครับขอให้ได้ secret นะ
โดนไม่ได้นะ
คน
แสดงว่าคุณมีปากอันนี้
คือบอกพี่นนท์เหรอ ถ้าถ้าได้ secret ของหนู
อ้าว
อ๋อ
E สองสองค่ะ และ
ใช่ปะ
ไม่น่าใช่ ถ้าทำหน้าอย่างนี้ มันไม่ใช่เลย
อย่าให้พี่นนท์ผิดหวัง
เฮ้ยถูกอ่ะโอ้ยไม่ธรรมดา
secret เหรอ
ไม่ใช่อยากได้ตัวนี้อยากได้นักบิน
แกะเลยปะ
แกะเลยค่ะโชว์
เท่เกินเก่งเกิน
เดี๋ยวตั้งโชว์ค่ะ เฮ้ยมือเทพอ่ะ
จริง
อะไรจะแม่นขนาดนั้น
อุ้ยน่ารัก
แกมันน่ารักมาก
ไอตัวนี้น่ารัก
น่ารักมาก พี่นนท์ยิ้มแฉ่งเลยแก
เฮ้ย
ปุ่มคือความภูมิใจของพี่นนท์จ้า
เยี่ยมค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ
E
E สองสองค่ะ
E E สองสองนะครับ
เลิศว่ะเก่งว่ะความสามารถล้น
เออ เฮ้ยแม่นอ่ะ
อ่ะพี่พีท
รู้ได้ไง
น่ามันน่ารักนะ
เออตัวนี้น่ารักได้ตัวโมมาแล้วไง มันหนักสองตัว